หากคุณกำลังมองหาครีมบำรุงผิวหน้าที่ให้ทั้งความกระจ่างใส ลดฝ้ากระจุดด่างดำ ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวเสื่อมสภาพจากสารเคมีในเครื่องสำอาง แสงแดดและมลพิษทำให้ผิวหน้าบางคล้ำได้ง่าย Deep White Cell Repair ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวของคุณ เนื้อครีมซึมลึกสู่ระดับเซลล์ผิวแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เห็นผลไวภายใน สี่ สัปดาห์ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่ หรือ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สาม
เขาก็เชิญคุณแม่มาเพราะว่าคุณแม่ปีนี้
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ พร้อมไหมคะ
โอเคครับ
งานวันนี้ก็เป็นงานครบรอบ สิบ ปี แอร์เอเชียนะคะ ก็ทางผู้บริหารก็ได้เชิญคุณแม่ในฐานะของศิลปินแห่งชาติที่ทาง
ค่ะ
แอร์เอเชียให้ สิทธิพิเศษสำหรับศิลปินแห่งชาติปีนี้เป็นปีที่สองที่ร่วมบินฟรีกับ แอร์เอเชีย นะคะ ตลอดชีพคุณแม่ก็เลยถูกเชิญมาวันนี้เป็นไงบ้างคะแม่
ค่ะ
<laughs> ได้บินฟรี
ก็ ค่ะได้บินบินฟรีตลอดชีวิตค่ะแล้วก็ไปได้ทุกที่ที่แอร์เอเชียไปถึงนะคะ อันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับแอร์เอเชียค่ะน่ารักมากเพราะว่า
ก็ ก็บอกว่าจะมีโครงการที่เกี่ยวกับเรื่องของการอนุรักษ์วัฒนธรรมนะคะ แล้วก็ให้คุณแม่เนี่ยได้บินมีโอกาสได้บินไปสอนน้องๆสอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยถือว่าเป็นโครงการที่ดีแล้วก็ต่อเนื่องกันนะคะคือ ส่งเสริมให้เราบินไปถึงที่นะคะแล้วก็ให้คุณแม่ไปสอนเด็กๆเดี๋ยวต้องรอติดตาม
ก็คือจะไปได้สะดวกสบายนะคะเพราะว่า
ใช่
งานแบบนี้เราก็ต้องอาจจะไปเช้ากับเที่ยงหรือกลับบ่ายหรือไปหลายจุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้ความสะดวกค่ะเราจะได้ไปเผยเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมด้วยนะคะ
ขออนุญาตถามเรื่องผลงานพี่แคนดี้นิดนึงค่ะ
ครับ ผลงานเป็นยังไงบ้างกระแสดีมากเลยครับ
เหรอคะ <laughs> ก็ตอนนี้ผลงานทั้งหมดที่ทำก็ทำทำด้วยตัวเองทำแล้วก็
ตอนเนี้ย
เอ่อตอนนี้ทำอยู่คืออีสานป๊อปร็อกนะคะกับ เอ็ม วี ล่าสุดที่ที่ปล่อยออกมากระแสก็ดีก็ เอ่อคนก็พูดถึงค่ะ
เป็นคนพูดถึงมากเรารู้สึกยังไงครับกับผลงานชิ้นนี้
ก็ค่อนข้างดีใจนะคะที่เอ่อมีคนสนใจกับสิ่งเล็กๆที่เราทำนะคะแล้วก็เราตั้งใจทำจริงๆแล้วก็มีคนเห็นอ่ะมันต้องดีใจอยู่แล้วเพราะว่าเราไม่ได้ค่ายใหญ่เราไม่ได้อะไรเลยเราเป็นศิลปินตัวเล็กๆมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนแรกกลัวคนวิพากษ์วิจารณ์ไหมครับเพราะว่าเป็น
มันก็ค่อนข้างแรง
แรง
ใช่ค่ะก็อย่างน้อยที่สุดคือก่อนหน้านี้มันจะแรงกว่านี้ด้วยแต่คุณแม่เนี่ยช่วยดูช่วยสกรีนให้ทั้งหมดนะคะก็เลยออกมาบอกก็ถามว่ากลัวไหมกลัวค่ะสังคมไทยยังเป็นสังคมที่เอ่ออยู่ภายใต้ความสวยงามตรงนี้อยู่นะคะเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของอารยธรรมแต่สิ่งที่เราทำมาก็เลยต้อง ไม่ให้เหนือกว่าอารยธรรมเหล่านี้มากเท่าไหร่นะคะก็เลยออกมาได้แค่นี้
คุณแม่พูดถึงผลงานลูกสาว
เอ่อก็ลูกตัดสินใจนะคะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้ก็ให้ลูกสาวเป็นผู้จัดการค่ะทางทางด้านทุกอย่างแม่ก็ต้องปรึกษาเพราะว่า เอ่อถ้าจะให้สมัยใหม่มาร่วมกับสมัยเก่านะคะแม่เป็นผู้อนุรักษ์ลูกก็เป็นผู้จะส่งเสริมให้อ่ามาผสมผสานจะได้ อ่ พัฒนาคือประยุกต์ไปเรื่อยๆอะค่ะแต่ว่าเราไม่หยุดนิ่งส่วน ศิลปวัฒนธรรมของเก่าแก่ดั้งเดิมเราก็อนุรักษ์เราจะไม่ทิ้งนะคะของดีแล้วของสวยงามแล้วเราจะอนุรักษ์เอาไว้ตลอดไปแล้วช่วยลูกช่วยหลานด้วยนะคะจะคอยสอนคอยนั่นอาจจะเปิดคอร์สแล้วก็ให้ลูกหลานคนที่คนไหนที่สนใจอยากอนุรักษ์วัฒนธรรมตอนนี้ก็จะสอนให้นะคะ
โอเค โอเคขอบคุณค่ะ อินเสิร์ตแป๊บนึงนะ
เพราะผิวหน้าเป็นความละเอียดอ่อนของผู้หญิง ซากุระ แม็กซ์ออร่าเซรั่ม เซรั่มบำรุงผิวหน้าสูตรใหม่ล่าสุด ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าอันเป็นสาเหตุของหน้าหมองคล้ำ ฝ้ากระจุดด่างดำ ลึกถึงอนูเซลล์ผิวหน้าเพื่อให้เซลล์ผิวกำเนิดใหม่แข็งแรง นุ่ม รูขุมขนกระชับ ลดเลือนริ้วรอยให้ตื้นขึ้นและเรียบเนียน พร้อมกลิ่นหอมซากุระอ่อนๆ ผิวหน้ากลับมาสดใสอีกครั้งอย่างเป็นธรรมชาติ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่